สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟน วันนี้นะครับเราจะมาทำภาพ สามดี Animation Style กัน โดยใช้รูปภาพของเราเป็นต้นแบบนะครับ จะมีวิธีการยังไงไปติดตามรายละเอียดกันได้เลย เริ่มต้นนะครับ เราก็เข้าสู่ระบบ Leonardo ให้เรียบร้อย ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยเข้าสู่ระบบของ Leonardo นะครับ แนะนำให้ดูที่บริเวณมุมบนขวามือนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอแนะนำเอาไว้ให้คุณเข้าสู่ระบบด้วย Gmail แล้วก็มา generate รูปภาพกันได้เลย เมนูที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือเมนูที่ชื่อ เอ ไอ Image Generation เหมือนเช่นเคยคลิกเข้าไปเลยครับ มาดูการตั้งค่าครับว่าถ้าหากว่าเราต้องการจะทำภาพ สามดี Animation Style เราต้องตั้งค่าอะไรบ้าง เริ่มต้นก็คือ number of image แนะนำในทุกๆ ครั้งก็คือให้ใช้เป็น หนึ่ง ก็เพียงพอ เพราะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการสิ้นเปลืองโทเค็นในแต่ละวันไปนะครับ ในส่วนของ Fine Tune Model เราแน่นอนครับ ต้องเลือก สามดี Animation Style แล้วคลิกเลือกไว้ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ก็เป็น Leonardo Style เหมือนเช่นเคย ในส่วนของ Photoreal นะครับอ่า Prompt Magic เอ ไอ Chemy พวกนี้ปิดให้หมดนะครับ ในส่วนของ Public Image ปิดไม่ได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว มาดูหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากปิดทุกอย่างแล้วเนาะ มาดูตรง Upload or Drag and Drop ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะนำมาเป็นต้นแบบในการ generate ก็จะได้รูปภาพขนาดใหญ่แบบนี้ขึ้นมาเลยคำแนะนำนะครับ รูปภาพไม่ควรเกิน ห้า เมกนะครับ เดี๋ยวจะใช้ไม่ได้ แล้วก็รูปภาพที่จะเอามาใช้แนะนำให้เป็นภาพในลักษณะแบบนี้ ก็จะได้ภาพที่ออกมาดูดีปรับแต่งง่าย ถ้าหากว่ามีสิ่งแวดล้อมที่เป็นกิ่งไม้ตึกอะไรพวกนี้เยอะๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะแสงที่ตกกระทบกับลำตัวพวกนี้จะมีปัญหาได้ แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกภาพในลักษณะเป็นภาพพื้นๆแบบนี้ครับเป็นมีมีตัวแบบแล้วก็พื้นหลังเรียบๆแบบนี้จะ generate ออกมาได้ดีอ่ะต่อมาครับในส่วนของ init strength ตรงนี้นะครับ ปรับลองปรับให้เป็นอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด หน่อยๆ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราลอง generate ดูก่อนว่าภาพที่ได้เนี่ยเราโอเคหรือเปล่า หรือว่าเหมือนต้นแบบจนเกินไป ถ้าหากว่าเราไปปรับเต็มๆเลยที่ ศูนย์จุดเก้า เนี่ยเขาจะเหมือนกับต้นแบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำแนะนำในเบื้องต้นเนี่ยให้เลือกที่ แปด หน่อยๆ หรือจะเป็น แปด อะไรก็ได้ก็ลองดู จากนั้นในส่วนของ เอ ไอ Image Generation ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ข้อความ เขาจะ generate ไม่ได้ ผมก็เลยใส่คำว่า man เฉยๆ ถ้าหากว่าเป็นภาพผู้หญิงก็ใส่ woman เข้าไป แบบนี้เลยแล้วเราก็ลอง generate เดี๋ยวมาดูกันครับ สังเกตนะครับ ลักษณะของภาพ dimension เนี่ย ตัวที่เป็นมิติกว้างกับสูงเนี่ยเขาจะยึดตามต้นแบบนะครับ เขาจะยึดตามต้นแบบอ่ะภาพที่ได้ออกมา มีลักษณะแบบนี้ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร ก็อยู่ที่ตัวเราอ่ะ ปรับออกห่างออกไปออกไปอีกสักประมาณ หก หน่อยๆนะครับ หก หน่อยๆ ก็ลองปรับไปทีละ สอง ค่าแล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลง อย่างอื่นไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ก็มา generate ต่อนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพที่ได้จะถูกใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ เวลาที่เราทำภาพ สาม D Animation Style เนี่ย ไม่ต้องไปปรับส่วนอื่น ปรับในส่วนของ Init Strength ตรงนี้เพียงพอแล้วนะครับ ตรงอื่นไม่ต้องทำอะไรเลย อ่ะ ได้แบบนี้ชอบหรือเปล่า ถ้ายังไม่ชอบก็ปรับออกห่างเข้าไปอีก คือยิ่งปรับออกห่างเท่าไหร่นะครับ ออกห่างจาก เก้า เท่าไหร่ ลดลงไปมากเท่าไหร่ ลักษณะของภาพเนี่ย คือจะอ้างอิงจากโครงสร้างเดิม แต่จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้ห่างจากตัวแบบมากขึ้น มีความเป็นการ์ตูนมากขึ้นนั่นเอง อ่ะ เราลอง generate อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ศูนย์จุดห้าสาม เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะมีลักษณะเป็นยังไง จะเห็นว่าค่าอื่นๆผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่าถ้าภาพนี้โอเค เดี๋ยวเราก็ไปทำงานกันต่อ ก็ผมค่อนข้างจะชอบภาพนี้มากกว่าเพียงแต่ว่าขออีกสักครั้งหนึ่งในกรณีที่ถ้าห่างออกไปมากๆเลยเป็นยังไง อยากจะอยากจะให้ดูเหมือนกันว่าถ้าห่างออกไปเยอะๆเลยเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสองสี่ ภาพจะเป็นยังไงนะครับ จะมีความตลกจะมีความเหมือนอะไรอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมก็สนุกกับการใช้ เอ ไอ ในรูปแบบของ Image to Image แบบนี้นะครับ เอามาทำภาพ สาม D Animation Style ดูแล้วก็สนุกดีก็จะได้ภาพที่แปลกแหวกแนวไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าใกล้เก้าเท่าไหร่ก็เหมือนตัวแบบมากเท่านั้น ถอยออกห่างเท่าไหร่ก็จะลดความเหมือนตัวแบบลงไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าลักษณะรูปร่างรูปทรงการหันเนี่ยก็ยังอ้างอิงโครงสร้างเดิม อ่ะ ผมลองเลือกที่ สี่ ขออีกภาพเดียวลองเลือกที่ สี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราชอบใจภาพไหนเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กันนะครับ ภาพที่เอามา generate เนี่ยควรจะมี dimension ใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นพันกว่าคูณพันกว่าอะไรแบบนี้ หรือว่า สองพันคูณสองพัน หรือว่า สองพันคูณหนึ่งพัน สองพันคูณสามพัน อะไรก็แล้วแต่ คือเวลาที่เราจะเอารูปภาพนี้ไปใช้เนี่ย ก็จะได้ได้ภาพที่ใหญ่ไงครับ ไม่ใช่ภาพเล็กกระจิ๋ว เวลาเอาไปใช้มันก็ใช้ไม่ค่อยจะได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ผมชอบภาพนี้นะครับ ผมก็คลิกไปที่รูปภาพ และเดี๋ยวเราก็จะทำการ อ่า upscale ให้ภาพใหญ่ขึ้น เราจะใช้ตัวนี้ในการ upscale นะครับ เพราะว่าเขาจะเพิ่มความคมชัดเข้าไปในภาพให้ด้วย แต่ประเด็นคือว่าตอน upscale เนี่ย เดี๋ยวลักษณะการพูดของผมที่วิดีโอตัวผมเนี่ยนะครับ จะมีอาการกระตุกแน่นอนเลย อ่ะ ผมกดไปเลย คลิก upscale แล้วผมจะพูดน้อยๆก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้ภาพกระตุกนะครับ แต่มันก็อดพูดไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าการ upscale เนี่ยจะทำให้ภาพมันมันมันขยายใหญ่ขึ้น คือถ้าผมไม่พูดไม่อธิบายเดี๋ยวก็กลายเป็นเงียบ แล้วก็วิดีโอนี้ก็จะดูแปลกๆ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องพูดถึงแม้ว่าภาพจะกระตุกไปสักนิดนึงก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ลักษณะรูปร่างหน้าตาเนี่ยหลังจาก upscale เข้าไปแล้วมีการเติม detail นู่นนี่นั่นเข้าไปอีก ลักษณะภาพก็จะดูเป็นแอนิเมชันที่แปลกตานะครับ ตัวนี้ upscale แล้วแล้วเขาก็จะเติมเพิ่มเติมเข้าไป หน้าตาคมเลยทีเดียวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เราอยากได้ภาพนี้ครับ อ่ะ คลิกซ้ำเข้าไปให้มันย่อลงไป คลิกไปที่ Download Image เป็นลักษณะลูกศรชี้ลงแบบนี้ครับ คลิกไปเลย อ่า Google Chrome เน้นย้ำนะครับ เวอร์ชันใหม่ๆเขาย้ายโฟลเดอร์เก็บรูปภาพเอาไว้ที่นี่นะครับ เราคลิกเมาส์ที่ไอคอนรูปอ่าลูกศรชี้ลงแบบนี้ แล้วก็เลื่อนมาบนชื่อภาพเราจะเจอโฟลเดอร์เราก็คลิกเข้าไป แล้วก็ลองดับเบิลคลิกรูปภาพดู เราก็จะได้ภาพที่เป็น สามดี Animation Style เรียบร้อยแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของการใช้ Leonardo AI ซึ่งเป็น เอ ไอ Image Generation นะครับในการสร้างภาพ สามดี Animation Style หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆนะครับ อย่าลืมพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถามเพื่อให้คุณสามารถสร้างภาพ สามดี Animation Style ด้วย Leonardo AI ได้นะครับ อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ